และสูงๆแบบนี้สตาร์ทแบบไม่มั่นคงไม่มีที่เหยียบอ่ะ ต้องโหนสตาร์ทปล่อยมือขาก็ยืนไม่ถนัด ถ้าสตาร์ทยากนะได้เหนื่อยกันอ่ะ เป็นไงสตาร์ทง่ายไหม ผมก็บากแล้วก็ดับเครื่องแล้วเดี๋ยวก็สตาร์ทแล้วก็ดับเครื่องสตาร์ทแล้วก็ดับเครื่อง ถ้าเครื่องสตาร์ทติดง่ายใช้ง่ายแบบนี้ราคาแค่2ใบเทา ใช้จบงานคุณก็ไม่เหนื่อย ไม่ต้องมาปัญหาวุ่นวายเรื่องต้องมานั่งจูนนั่งแก้เครื่องร้อนมีปัญหา เสียเวลาผมไม่เอามาใช้งานแน่เครื่องแบบนั้น ถ้าสตาร์ทยากอ่ะคนได้ร้อนก่อนเครื่องแน่ ใช้งานจริงมันก็ต้องแบบนี้อ่ะจะมาหวงไม่ได้ ใช้งานจริงอ่ะมันก็ต้องลุยไปกับผมได้ผมทำงานแบบไหนเครื่องก็ต้องไปกับผมแบบนั้นผมลุยเครื่องก็ลุย รับรองได้เครื่องที่อยู่กับผม มันต้องจบงานได้และทนทานลุยงานไปกับผมได้แน่นอน เอา